กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หนุ่ม กรรชัย ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีพ่อแม่ของนักแสดงชื่อดัง ไว้ณวัฒน์ ได้ถูกรถเก๋งขับปาดหน้าและไล่กันมากับรถของพ่อของตน จนกระทั่งต้องจอดรถมีปากเสียงกัน แต่ฝ่ายคู่กรณีมีการทำร้ายร่างกายโดยต่อยเข้าที่หน้าของคุณพ่อ จากนั้นคุณแม่ออกไปห้ามกลับถูกคู่กรณีตบหน้าอย่างแรง จนมีอาการหูอื้อ ล่าสุดวันนี้ทางไว้พร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่และทนายได้ออกมารายการโหนกระแส โดยทางหนุ่ม กรรชัยเผยว่าได้ติดต่อหาคู่กรณี เพื่อจะฟังความทั้งสองฝ่าย แต่สิ่งที่อีกฝ่ายตอบกลับมาก็คือ ไม่คุย จะคุยแค่ตำรวจ ทนายศาล มึงไม่เกี่ยว อย่ามายุ่ง อีกทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ของนักแสดงหนุ่ม ยังโดนทางตำรวจสน.บางกรวย ได้โทรบอกว่าไม่ให้ออกสื่อ ออกสื่อทำไม เดี๋ยวมันไม่ดีนะ พ่อแม่เขาใหญ่โตนะ งานนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าวค่ะ ขอขอบคุณรายการโหนกระแสค่ะ